สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะ แม่บ้านเยอรมัน วันนี้ใจพาเข้าครัวทำเมนูอาหารง่ายๆ สไตล์แม่บ้านเยอรมัน ลาบมาม่ากับเนื้อไก่ ใจก็มีเส้นมาม่าลวก เนื้อไก่สับ ต้นหอมผักชี พริกป่น ข้าวคั่ว มะนาว หอมซอย ตะไคร้ซอย ใจก็ตั้งหม้อไว้แล้วนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย เพื่อที่เราจะรวนเนื้อไก่เรา จากนั้นใจก็เติมลงไปด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชา จากนั้นก็คั่วเนื้อไก่ของเราให้สุก เมื่อเนื้อไก่สุกดีแล้ว เทเนื้อไก่เราลงไปในเส้นมาม่า ตามไปด้วยน้ำปลา1ช้อนโต๊ะ ใจก็บีบมะนาวไปลงไป1ลูก ตะไคร้ซอย หอมซอย จากนั้นใจก็เติมพริกป่นไป1ช้อนชา ต้นหอมผักชีซอย คนส่วนผสมให้เข้ากัน ชิมรส จากนั้นก็เติมไปได้ข้าวคั่ว คนส่วนผสมให้เข้ากัน เมนูของเราก็เสร็จเรียบร้อย ใจหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ ลองทำทานดูนะคะ ไม่ยาก ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ